มามา
ตอนนี้ก็พากันมาพักเด้อพี่น้องเด้อ มาพักกินข้าวเด้อนี่
คนละมุมเลย
ไก่ย่าง ส้มตำ ลาบหมู มา นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเบสโพสต์คลิปให้น้องมนต์ก่อน กินก่อนเจ้า
นี่ในร้าน ร้านริมทาง พักไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยได้ไสก็พัก พักแล้วก็กิน เสียจังได๋ พักซื่อๆ ก็บ่เป็นเด้ พักก็ต้องยำ ต้องกิน ต้องกลืน คือว่านั่นแหละ นี่แหละ
กินลูกชิ้น
ลาบไก่คลุกผัก
กินนี่ล่ะคำแพง
เอามา
สลัด บัดนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ้านปู่แหลมแล้วเด้อ บ่เห็นไผเลย
เห็นอยู่สวนเฮาออกไปเมื่อกี้นี่
ฮะ
ย่าแล้วสวนเฮาออกไปครับ
เพิ่นไปข้างนอกบ่
แม่น
เออ โอ้ หมากพร้าวนี่หลายนี่ อยากกินเด้โห เออ ผู้ดีกินเลยหมากพร้าวนี่ หักสูงแต่แท้เนาะ แต่ไผขึ้นได้ บรรยากาศบ่อกุ้ง บ่มีบ่อแล้วบาดนี้ ปลูกอิหยัง ปลูกทุเรียน ปลูกต้นทุเรียนใส่ ตะคำม้วนอยู่เป็นบ่อกุ้ง กินกุ้ง เออ ไก่เพิ่น สวนหมากแตงเพิ่นนั่นนี่ก็เลยแล้วเนาะ บ่ได้ปลูกแล้ว ถ่ายบรรยากาศ อดีตที่บ่อกุ้งให้เบิ่งเด้อ <laughs> คน กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยนางมน กระต๊อบมัน ป่าเนี่ยนะ มีแต่งูเหลือม เลี้ยงไก่ก็บ่ยัง เลี้ยงไก่ก็มีแต่งูเหลือมกิน มื้อละโต มื้อละโต แม่มนเราเป็นตาย้าน งูเหลือมหลายหลายในป่านี่นะ ป่างูเหลือม เบิ่งย่างไปเบิ่ง แต่กี้คือว่าให้ผู้ใดมาอยู่ บัดนี้พัดเป็นฮ้างเลย คือบ่มีคนมาอยู่แล้วบัดนี้ ย่างไปเบิ่งก่อน ย่างไปให้ฮอด มาแล้วก็มาเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาเนาะ บ่อนอยู่บ่อนเซาตะกี้มันเป็นแนวใด ช่วงหนึ่งคือว่าได้ยินว่าให้เฒ่าบุญมาอยู่ โอ้ บ่อเลี้ยงกุ้งตัวนี้ก็ม้างไปแล้ว โละออกเบิดเลยเนาะ ตะกี้เป็นวงกลม บ่อเลี้ยงกุ้งอยู่ในนี่ ต้นทุเรียนก็คือบ่งามเนาะ ป่านี่ป่าผักกูด ลงเก็บผักกูดอยู่นี่ มะขามนั่นนี่ยังอยู่บ่ โอ้ อันนี้เนาะ เออ มะขามก็เป็นหมากหลายอยู่เนาะ เออ <laughs> อดีต อดีตเฮือนน้อย กระต๊อบน้อย ห้องนอนได้นี่ เออ ตะกี้เพิ่นเลี้ยงไก่ คอกไก่อยู่สวนเบื้องนั้น มีหยังบาดนี่ เปลี่ยนแปลงไปเบิดนะ เลี้ยงกุ้งก็บ่ได้ หันมาปลูกทุเรียนบาดนี่ ทุเรียนก็ต้นบ่งามหั่นน่ะ ต้นทุเรียนก็ได้ มันสิได้กินบ่แบบนี้เนาะ ต้นทุเรียน ทุเรียน ต้นทุเรียนหรือต้นละมุดเนาะนี่ มันสิได้มีบ่อปลาอยู่ไสอันนี้ บ่ได้กินปลาดอก ปานนั้นน่ะมากินปลา มันมีไว้ทางลุ่ม มันบ่มีน้ำเลยเนาะ มันบ่ได้ปลากินดอกอันนี้ เออ มาหน้าน้อยมาก็บ่พ้อปู ปูบ่อยู่บ่มาหน้าน้อย ฮะ ปูเพิ่นไปขาย เพิ่นไปไส ยายตาไปขายปูว่าซั่น ยายตาไปขายปู ปูจักไปไสปู ฮ้อนน่ะเลยเนาะ มาระยองนี่ฮ้อนเนาะ แม่น ฮ้อน ฮ้อนอีหลี
มา มา
ตอนนี้ก็พากันมาพักเด้อพี่น้องเด้อ มาพักกินข้าวเด้อ นี่
คนละมุมเลย
ไก่ย่าง ส้มตำ ลาบหมู มา นี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเพชรโพสต์คลิปให้น้องมนต์ก่อน กินก่อนเจ้า
นี่ในร้าน ร้านริมทาง พักไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อยได้ไสก็พัก พักแล้วก็กิน เสียจังได๋ พักซื่อๆ ก็บ่เป็นเด้ พักก็ต้องยำ ต้องกิน ต้องกลืน คือว่านั่นแหละ นี่แหละ
กินลูกชิ้น
ลาบไก่คลุกผัก
กินนี่ล่ะคำแพง
เอามา
สลัด บาดนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ้านปู่แหลมแล้วเด้อ บ่เห็นไผเลย
เห็นอยู่สวนเฮาออกไปเมื่อกี้นี่
ฮะ
ย่าแล้วสวนเฮาออกไปครับ
เพิ่นไปข้างนอกบ่
แม่น
เออ โอ้ หมากพร้าวนี่หลายนี่อยากกินเด้โห เออ พอดีกินเลยหมากพร้าวนี่ หักสูงแต่แท้เนาะ แต่ไผขึ้นได้ บรรยากาศบ่อกุ้ง บ่มีบ่อแล้วบาดนี้ ปลูกอิหยัง ปลูกทุเรียน ปลูกต้นทุเรียนใส่ ตะข้ามม้วนอยู่เป็นบ่อกุ้ง กินกุ้ง เออ ไก่เพิ่น สวนหมากแตงเพิ่นนั่นนี่ก็เลยแล้วเนาะ บ่ได้ปลูกแล้ว ถ่ายบรรยากาศ อดีตที่บ่อกุ้งให้เบิ่งเด้อ <laughs> คน กระต๊อบน้อย กระต๊อบน้อยนางมน กระต๊อบมัน ป่าเนี่ยนะ มีแต่งูเหลือม เลี้ยงไก่ก็บ่ยัง เลี้ยงไก่ก็มีแต่งูเหลือมกิน มื้อละโต มื้อละโต แม่มนเราเป็นตาย้าน งูเหลือมหลายหลายในป่านี่นะ ป่างูเหลือม เบิ่งย่างไปเบิ่ง แต่กี้คือว่าให้ผู้ใดมาอยู่ บัดนี้พาเป็นฮ้างเลย คือบ่มีคนมาอยู่แล้วบัดนี้ ย่างไปเบิ่งก่อน ย่างไปให้ฮอด มาแล้วก็มาเบิ่งให้เห็นกับหูกับตาเนาะ บ่อนอยู่บ่อนเซาตะกี้มันเป็นได้ใด ช่วงหนึ่งคือว่าได้ยินว่าให้เฒ่าบุญมาอยู่ โอ้ บ่อเลี้ยงกุ้งตัวนี้ก็ม้างไปแล้ว โละออกเบิดเลยเนาะ ตะกี้เป็นวงกลม บ่อเลี้ยงกุ้งอยู่นี่นี่ ต้นทุเรียนก็คือบ่งามเนาะ ป่านี่ป่าผักกูด ลงเก็บผักกูดอยู่นี่ มะขามนั่นนี่ยังอยู่บ่ โอ้ อันนี้เนาะ เออ มะขามก็เป็นหมากหลายอยู่เนาะ เออ <laughs> อดีต อดีตเฮือนน้อย กระต๊อบน้อย ห้องนอนได้นี่ เออ ตะกี้เพิ่นเลี้ยงไก่ คอกไก่อยู่สวนเบื้องนั้น มีหยังบาดนี่ เปลี่ยนแปลงไปเบิดนะ เลี้ยงกุ้งก็บ่ได้ หันมาปลูกทุเรียนบาดนี่ ทุเรียนก็ต้นบ่งามหั่นน่ะ ต้นทุเรียนก็ได้ มันสิได้กินบ่แบบนี้เนาะ ต้นทุเรียน ทุเรียน ต้นทุเรียนหรือต้นละมุดเนาะนี่ มันสิได้มีบ่อปลาอยู่ไสอันนี้ บ่ได้กินปลาดอก ปานนั้นน่ะมากินปลา มันมีไว้ทางลุ่ม มันบ่มีน้ำเลยเนาะ มันบ่ได้ปลากินดอกอันนี้ เออ มานาน้อยมาก็บ่พ้อปู ปูบ่อยู่บ่มานาน้อย ฮะ ปูเพิ่นไปขาย เพิ่นไปไส ยายตาไปขายปูว่าซั่น ยายตาไปขายปู ปูจักไปไสปู ฮ้อนน่ะเลยเนาะ มาระยองนี่ฮ้อนเนาะ แม่น ฮ้อน ฮ้อนอีหลี
นี่เด้อ บ้านเฮาแบบนี้สิบอกให้
มาเบิ่งปูใหญ่พี่น้อง ปูย่าตาเพิ่นไป
ถ้าแม่นว่า
ลักพระเจ้ามาใส่ไปขาย
มีรถกระบะเนาะแม่ เฮาหับซื้อต่อไปขายอยู่อีสานนะแม่
เออ
ได้ขายแท้ๆ นั่นนี่ หับไปซื้อต่อ
บ้านเฮาบ่ได้มีได้เซโนนะ บ่ได้มีปูขายในนี่ได้อยู่เซโนนะ
มีแล้วแม่เอ้ย หาบ่ได้แล้วเจ้า อันนี้แม่ตัวนี้หาน้ำ
โอ้ ตัวใหญ่ดีนะ
ใหญ่ซื่อๆ แม่ บ่แน่น
แม่น
ต้มก็มี
ฮู้ได้จังได๋ว่าตัวแน่นตัวบ่แน่น
เออ เป็นจังเฮาสิบ่ฮู้ คนเลี้ยงปู บ่แน่น คนฮู้ตัวมันแน่น
นี่เด้อย่าตาก็ได้
สวัสดีจ้า
นั่นก็ลูกชายเพิ่น
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ พ้อกันนานๆ นานๆ คัดแบบใดนี่คัดนะ
ก็แยกออกโตนะ ก็แยกออกไปต่างหาก แล้วก็
เขาสั่งแล้วแม่นบ่นี่
เออ เขาสั่ง 5 โล
เขาสั่ง 5 โล เนี่ย เจ้าก็คัดแหละ คัดเอาไปส่งให้เขา
แล้วก็บ่อนละกิโล
เอาคัดไปได้ คัดตัวแน่นตัวบ่แน่นแนวนั้นบ่ คัดไปได้
ตัวน้อยตัวใหญ่
คัดตัวน้อยตัวใหญ่
ขายคนละราคา
ตัวนี้ก็แยกออกมาต่างหาก
เออ
ตัวใหญ่เขาก็ขายอีกราคาหนึ่ง เขาซื้อราคารวมได้แม่
เออ
รวมแล้วเขาก็แยกราคาอีก
แบบว่าน้อยใหญ่ได้รวม
เออ
ซื้อนะ
น้อยใหญ่ได้รวม อันในราคา 220 บาท เขาก็ไปคัดอีกราคาหนึ่งแล้วเขา
เออ
เขาไปรับซื้อเขามาเด้
เออ
คัดเอา
อืม
สะออนนะ โอ้ บางถ่ายรูปกัน
คัดออกมาขายแนวหนึ่งอีก
ถ่ายรูปก่อน
ตัวใหญ่ทรงสิไข่เนาะ
บ่แม่น บ่มีหยัง บ่ไข่
ไข่บ่นะ
บ่ไข่
ก็สิบ่เป็นเบิ่งดอกปูนี่ แต่ย่านมันครบเนาะ คันมันหนีบนี่ป้าเจ้า
บ่ใหญ่บ่นะ
หนีบอยู่นั่นปล่อยได้
โอ้ย เบิ่งหน้าตาเพิ่นเลือกปูคัดปูเด้อพี่น้อง
ตัวใหญ่ปูมันเกิ้ง
ตัวใหญ่แท้ๆ
ถูถ่ายรูป ขอถ่ายรูปก่อนนะครับท่านผู้ชม ใครสนใจทักเฟซว่าซั่น
ทักเฟซ ทักเฟซมาเด้อ
มาแล้วบ่
คักเลย